ถามถึงชื่อก่อนดีกว่าหมูไปไก่มาคือ
มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับสุภาษิตไทยนะครับก็เหมือนกับยื่นหมูยื่นแมว
อ่าฮะ
แต่ว่าหมูไปไก่มาในความหมายเนี่ยก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันซึ่งมันเกิดขึ้นร้านเนี่ยมันเปิดตอนช่วงโควิด
อ๋อเหรอ
ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเป็นหมูไปไก่มาครับผม
อันนี้ไม่ใช่ร้านอาหารร้านแรกเป็น
ไม่ใช่ครับก็
เราอยู่ในธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้ว
ครับปกติก็จะมีร้าน Water Library นะครับ
โอ้
โอ้
แล้ว ก็
Water Library นี่ก็ fine dining อย่างรุนแรง
ครับ
มาตรฐานคือสูงมาก
อร่อยมาก
ครับแล้วพอดีพอไปเปิดร้านอาหารไทยร้านหนึ่งที่ซอยสวนพลูผลตอบรับดีมาก
ครับ
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนไทยนะครับจริงๆก็คงกินอาหารไทยเป็นหลักซะมากกว่าก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารอีสานที่ใช้ของพรีเมียมก็เลยออกมาเป็นร้านนี้ครับผม
โอ้โห
ครับผม
นะอ่ะถ้างั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับความพิเศษต่างๆอันนี้คือ
หมูไปครับ
อันนี้ก็คือหมูไปเราก็เลือก
หมูไป
ซี่โครงขนาด 800 กรัมนะครับมาผ่านกรรมวิธีซูวีก็คืออุณห cook slow cook ในอุณหภูมิต่ำอันนี้เราใช้เวลาประมาณ
Slow cook โอ้โห
24 ชั่วโมง
ฮะ
กว่าจะได้ชิ้นเนี่ยนะฮะ
กว่าได้ชิ้นนี้ใช่ครับ
หมักเหรอ
24 ชั่วโมงเหรอ
24 ชั่วโมง
ซูวีครับซูวี24
โอ้
โอ
ชั่วโมง
ต้มเหนื่อยเลยเนาะ
24ชั่วโมงใช่ค้รับตัวบาร์บีคิวเนี่ยเราให้ concept ว่าเป็นบาร์บีคิวไทยสไตล์ตรงที่ว่า เราเป็นบาร์บีคิว homemade แต่เราเพิ่มพวก herb ของไทยเราไปนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดทำให้มันเริ่มมีความ spicy แล้วก็มี flavor มากเพิ่มมากขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นถึงมันจะดูหน้าตาแบบฝรั่งเขาก็เสิร์ฟแบบนี้แต่ว่ารสชาติและกลิ่นต่างๆ
ใช่ครับ
เป็นไทยครับ
มันมีความเป็นไทยเข้าไป
เป็นไทย
ครับผม
ใช่ครับ
นี่อร่อยมากเลยพี่อ้น
แล้วก็ผัก
มันเป็นปกติแล้วมันต้องเป็นฝรั่งไงแต่ว่ามันกลิ่นมันเป็นแบบ
เป็นไทย
เครื่อง
เป็น
ใช่ไหม
เทศ
herb ขึ้นมาค่ะ
มันเป็นสมุนไพรไทยนำมาเลยอ่ะ
จะบอกว่า texture ของเนื้อดีมากๆ มันไม่ได้มีความที่แบบว่านึกว่าจะยุ่ยขนาดนั้น แต่มันมีความหนึบของเนื้อมี texture
มันยังได้เคี้ยว
ครับ
มันยังได้เคี้ยวแบบพอดีพอดีอันนี้คือหมูไป
อืม
ครับผม
ไก่มาก็คือไก่ย่างธรรมดาเปล่า
อันดับแรกเราเลือกไก่ที่มัน ปลอดสารก่อนนะครับเพื่อ ลูกค้าทุกท่านจะได้สบายใจนะค้รับแล้วทีนี้ไก่เนี่ยเราเลือกขนาด
โอ
1.2 กิโลถามว่าทำไม 1.2 เพราะ 1.2 เนี่ยเป็นขนาดที่กำลังทานเนื้อมันเต่งตึงที่สุดนะฮะกรรมวิธีการทำก็คือ เรามี
ใส่เครื่องโกบิ
ใส่เครื่องคอมบิเครื่องคอมบิเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเตาอบพิเศษตรงที่ว่าเราอบไปแล้วเนี่ยมันทำให้
มีความชื้น
ตัวข้างในมีความชุ่มฉ่ำแล้วข้างนอกผิวนอกเนี่ยมันกรอบ
กรอบ
อ๋อ กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับ
ครับผม
ฉ่ำในนะคะ
อาหาร
ครับ
อันนี้นะคะเป็นต้มที่หน้าตาดีที่ฉันอยากชิมเลย
สอง
ต้มแซ่บซี่โครงหมูใบมะขามอ่อน
แซ่บซี่โครงหมูใส่ใบมะขามอ่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ถัดมาค่ะ
เป็นแกงป่าไก่แกงป่าไก่
แกงป่าไก่
ใช่ครับ
โอ้โห
คือพริกแกงเราโขลกเอง
โอ้โห
นะครับพริกแกงเราโขลกเองแล้วด้วยความที่ว่าแกงป่าเนี่ยผมมี
ค่ะ
เทคนิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราเพิ่มเม็ดกะเพราลงไปเม็ดกะเพราเนี่ยจะทำให้แกงป่ามันหอมมากขึ้นหอมมากยิ่งขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะแม่อ้วน
อร่อยเลยอ่ะ
พี่อ้วนนี่เป็นคนทำกับข้าวแบบอย่างหนักหน่วงมากนะ
อร่อยเลยอ่ะ
อันนี้คือจานนี้คือปลาหมึก
ปลาหมึกย่างมิริน
ย่าง
มิลินญี่ปุ่น
เราหมักกับมิรินใช่ญี่ปุ่นนิดๆก็คือ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยปลาหมึกที่เราใช้เนี่ยคือขนาดไซส์ใหญ่เลยแล้วก็มาหมักกับพวกมิรินก็คือตัวเหล้าญี่ปุ่นไว้ทำอาหารนะฮะมันจะทำให้ตัวปลาหมึกเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสคาวแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยจะลูกทุ่งเลยจี๊ดจ๊าด
ก็คือแบบดิบๆถึงเครื่องไทยๆเลย
ดิบๆ ใช่ครับใช่ครับ
อือหื ออ่ะแล้วต่อมานี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นยำส้มโอกุ้งสดแต่ว่ายำส้มโอของเรานี่เป็นส้มโอแบบอีสานหน่อยๆคือแบบมีความจี๊ดจ๊าดแซ่บอะไรอย่างเงี้ยครับ
จานนี้คะ
คือมันกลมกล่อมมันไม่เปรี้ยวมันไม่เค็มมันมีรสหวานกลมกล่อมพอดีความเผ็ดความหอมพอดีพอดีเลย
เผ็ดมากไหมอ่ะ
ไม่เผ็ด
อืม
เผ็ดกินได้เผ็ดพอดีเลย
คือพี่วนมามุมนี้แต่เขายังไม่ได้พูดถึงเมนูนี้
หอมจริงๆอ่ะงั้นหนูไปเมนูนี้เลยดีกว่าค่ะเมนูนี้อะไร
แต่ฉันจะมาตักแล้วอ่ะ
ข้าวผัดปูครับผม
คะ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูแต่ทำไมมันมีกรอบๆอะไรอยู่ข้างบนด้วยอะคะ
ก็ปกติเราจะผัดไข่ลงไปใช่ไหมฮะแต่เนี้ยไข่เนี่ยเราเพิ่มกิมมิคใหม่คือมาให้มันเป็นแบบมีไข่กรอบท็อปปิ้งให้มันดูแบบน่ารักน่ารักนะครับอาหาร
ค่ะ หุย
ให้มัน
จริงๆเป็นเมนู basic มาก
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเขาทำได้หอมแล้วข้าวก็แบบเป็น นุ่มๆอ่ะ
อือหือ
อ่ะถัดมานะคะมีกระเฉดกุ้ง
นี่
ครับผมมีกระเฉดกุ้งเนี่ยตัวมีกระเฉดเราผัดกับซอสมันกุ้งสูตรพิเศษของทางร้านโดยเฉพาะเรียกว่าไม่สามารถหากินได้ที่ไหนเลยต้องมาที่นี่แน่ๆ
โอ้โหหน้าตา
อ่ะลอง
นะครับ
ดีด้วย
เดี๋ยวหนูขอกรี๊ดแกอันนี้ก่อน
อ่ะกรีดกรีดกรีด
อ้ายอร่อยมากเลยค่ะ มันกุ้งนี่บอกเลยใครชอบมันกุ้งนี่คือฟินนะคะมาเป็นแน่นๆไม่ห่วงของเลยอะและนอกจากอาหารจะดีมากๆแล้วนะคะไปที่ของหวานดีกว่าค่ะ
ครับ
ของหวานก็มีนะคะโอ้โหอันนี้ก็เป็น
อันนี้ถือว่าเป็นลายใหม่เลยของในเครือของ Border
ใช่
Water ใช่ครับ
Library
ค่ะ
พอเจอโควิดก็เลยทำ product ออกมาให้กินง่ายขึ้นเอากลับบ้านไปกินไม่ต้องมากินที่ร้านก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับผม
ของหวานก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบเบเกอรี่
ใช่ครับเป็นเค้กเป็นพวกขนมคุกกี้แบบนี้แล้วก็ของทุก
ซึ่งมันคืออะไรมันคือชีสเค้ก
ใช่ครับ
ชีสเค้กส้ม
แล้วก็นี้เป็น
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
แล้วก็มีขนมกับขนมแล้วก็มีปลาร้าบองด้วย
ครับผมแจ่วบองครับผม
นะคะ
นี่เป็นแค่เมนู Highlight เท่านั้นแต่จริงๆแล้วยังมีเมนูอร่อยเด็ดๆอีกเยอะมากนะครับอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรเข้าไปดูเมนูก็ได้หรือว่าตามไปทานก็ได้นะครับร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงปิดวันไหนเต็มที่ครับเชิญฮะ
ใช่
ก็ร้านอยู่ที่สุขุมวิท39นะครับซอยพร้อมจิตแล้วเปิด2ช่วงนะฮะ 11:30 นจนถึงบ่าย 2:30 นแล้วก็กลับมาเปิดอีกทีตอน
ค่ะ
5:30 นจนถึง 4 ทุ่ม
เอาไว้สีให้เผ็ด